ลงไปเลยลงไปเลย นั่นนั่นเลยเนี่ยถอย ฮิฮิ ตีซะบ่ ตีซะบ่ ตีซะบ่นี่ ดื้อตีได้นี่ผายได้นี่ตีได้ ลงไปเลย ลงไป แน่แน่แน่ เอ้ยตกใส่หัวซะเนาะ ไปเออไป ไปเลย ไปเลย ไปใส่กับไปเลย ไปเลย มานี่บ่ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาดูความป่วนของกอหญ้าอีกนะครับ บอกให้ไปหาพี่ฝนก็ว่าไปครับ มาคอเคลียร์อยู่นี่แหละครับผม ขี้อ่อน นอนตื่นก็มาหากวนผู้นั้นกวนผู้นี้เอ้ย ไปเลยไปเลย ไป ไปมามาพี่มา หาพี่ฝนมามามา มาเร็วมานะกินบ่ได้ตัวนั้น กินบ่ได้ สร้างนี่จะได้บ่ยากแต่มานี้ มานี้ มาพี่ หาแม่เลยไป มา เฮ็ดหยังอีกนั่น ฮะ กินเป็นละบ่ หืม เขาห่มบ่ ฮะ ถอยเลยถอยเลย <coughs> กินเป็นแล้วครับกำลังหัดกินหญ้าครับกอหญ้าหัดกินต้นสับปะรดนิดๆ แต่ส่วนมากก็จะกินนมครับผม แหม มันว่าแม่นแนวกินไปเล่นขวดน้ำยังได้อยู่ ตีซะบ่เนาะอดได้บ่เนาะนี่เนาะ ตีมือหน่อยๆซะบ่เนาะ หืม บ้า คักแท้เนาะ หืม เออกินกินดีๆ เออวันนี้มาดูกอหญ้ากินต้นสับปะรดครับนานๆจะได้เห็นนะครับในวันนี้ หัดกินหัดกิน เราก็จะเหยียบก่อนนะครับ กำลัง เรียนรู้นะครับผม การเรียนรู้ของเขานะครับ ดูแม่กินดูพี่คนกินเขาจะทำตามครับ เหยียบไว้ก่อนนะครับทำยังไงครับ กินไง ตีบ่ โอ้เคี้ยวเลยครับ มีเคี้ยวหรอบ่ มีฟันแล้วเหรอคะกอหญ้า นี่แหละค่ะ ขึ้นยังลงมาลงมาลงมา ลงมาเลยลงมาเลยตีนะตีนะ ลงมานี่ขึ้นไปใส่นั่น จะพังได้นั่น ตีซะบ่ลงมา บอกให้ลงมายังอีกลงมาเลย ดี ลงมาลงมา ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ ลงไหม กอหญ้า ลงหรือไม่ลงไม่ลงตีนะ ไม่ลงตีนะ ลงหรือไม่ลง
ลงเลยลงเลยขึ้น
ลงหรือไม่ลง
เดี๋ยวจะพังออกมาถอยมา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 
ลงมาเลย
เดินมาลูกเดินมามาดิมามา
ไปหาพี่ฝนเลยไป
มาดิมามามา
อีกินน้อยๆละเล่นเลยเจ้านี่
มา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  มา
บ้า
ดื้อลูกเก่งจังเลย
กำลังจะยอนะครับว่าให้ กินสับปะรด ไม่เอาแล้วเล่นแล้ว
ต้นที่เรา
มา มักให้คนหยอกได้เพิ่นนี่ ขี้อ้อนครับกอหญ้าขี้อ้อนมากเลย ก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องชอช้างชานนท์ Channel นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์นะครับผม
คะคะคนเก่ง
ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ไหมคะ
มีโชคมีชัยกันทุกคนนะครับ
มาแล้วลูกอ๋อ
เออ บ่ยอมไปบ่ สิมาขึ้นเตียงอีกเด้อนี่
พี่น้ำฝนได้พี่ฝรั่งมาแล้ว
มาขึ้นเตียงตึกแสเด้
มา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  มามามา
ไปหาเล่นน้ำไปฝน
มามา
ไปแล้วครับ หาพี่ฝนนะครับ
ดำสูง สูงแล้วไปหากินอันนี้แล้ว
ไปหาพี่ฝนเลย จะได้พักยกหน่อยนะครับ ถ้ามาเล่นกับพี่ฝนก็ ควานก็จะได้พักหน่อยนะครับไม่ได้ ดูแลมากครับไม่งั้นวุ่นนะครับเดี๋ยวไปเล่นของนะครับ อะไรวางไว้พวกขวดพวกอะไรนี้ หยิบมาเล่นหมดเลยครับ ทั้งน้ำกระติกน้ำนี่ก็ย่าจัดการหมดแล้วครับ เยอะ กินกับพี่ฝนอยู่นี่
ก็เป็นหลายแขกหลายเลยเนาะคือเนาะ
ลายเดี๋ยวลายไปทะเลเนาะ <laughs> ลายไปเล่นเซิร์ฟ หัดกินนะครับ เชียงยำจับจับ แซ่บบ่ เชียงยำจับจับแซ่บบ่ ยำจับจับแซ่บบ่ เคี้ยวเอาแต่น้ำนะครับแล้วคายออกมานะครับ กินแต่น้ำเพิ่นว่ากินอันนี้ยังบ่ได้ดอก หนูยังน้อยหนูยังเล็กเพิ่นว่า
มาแล้วเดี๋ยวคุยกันมาว่า
ถอยบาด ถอยเลยถอยเลย ยังบ่ทันได้ให้ออก อยากออกแต่คอกนะครับวาสนานี่ อยากออกมาหากอหญ้านะครับ เดี๋ยวกอหญ้ากับเขาไปหาดอกกอหญ้าเล่นกับพี่ฝนก่อน แล้วกอหญ้าเล่นกับพี่ฝนก่อนนี่ ปึ๊บ วันนี้ลีลาครับไม่ยอมเข้าไปนะครับ เห็นมา <laughs> เคยเห็นบ่สูบ่เคยเห็นมาบ่ ส่งสัญญาณแล้ว ดูแม่ยุ้ยส่งสัญญาณแล้ว แม่ยุ้ยส่งสัญญาณแล้วนะครับ แม่ยุ้ยส่งสัญญาณแล้วนะครับ ไปแล้วข้างนอก แม่ยุ้ยเรียกครับไปหาแม่ยุ้ยก่อนนะครับแม่เรียกนะครับ แม่เรียกมาหาแม่ก่อนขอย่าบอก เดี๋ยวแม่ไม่ให้กินนม โอ้
รักไม่ลุกติดเลยอย่างนี้
ทั้งขี้ทั้งเยี่ยว ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ นึกว่าจะมากินนมมากินหูบ่
Yeah, you ทุกอย่าง
กินหูแม่ครับ แม่เรียกมามาเลยครับเมื่อกี้หมาวิ่งเข้ามาครับวิ่งผ่าน
อ้าวดูว่าปีกล้วยไปกิน
แม่ยุ้ยเป็นห่วงกอหญ้าร้องเรียกให้กอหญ้ามาหานะครับ เวลาเมื่อนะครับมาแล้ว
ไอ้ควายปล่อยมาแล้ว
แต่ไม่เห็นเจ้าของ ข้ามไปแล้ว
บำรุงก่อน
มาแล้วนะครับ
ปีกล้วยบำรุงก่อนนะ
บำรุงครับ
บำรุงนม
อ่ำ ว่าโอ้ ขอหน่อยขอหน่อยกอหญ้า <laughs> กินยังไม่ได้ดอกยังน้อยยังน้อย
รู้อ่ะมันเยอะรู้อ่ะ ไม่กี่คืนเลย
ต้องมีอาการอันนี้นะแสดงว่านะ เป็นสัตว์
ความร้อยมันความจริง
เป็นสัตว์เงี้ยเพราะมันจะรวน
เอาครับ ไปนู่นละตัวเล็ก กินนมแล้วโอ้จะอ้อนกินนมนะครับกอหญ้า เธอจะอ้อนกินนม
เกี่ยวตาหยามันกินโกน
ไม่ติดพื้นที่
เอา ครับ
นี่กุ้งเกี้ยวได้เลยนี่
ทางนู้น
ชีพไหมชีพป้าไปมา
ใช่
เฮ้ชีพโอ้
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ